สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอาจารย์ 1,118 คนจี้บิ๊กตู่ลาออกชี้ถ้ายังดื้อจอนัดหยุดสอนทั่วประเทศให้เวลา 7 วันเมื่อเวลา 8 นาฬิกาวันที่ 20 ตุลาคมที่ลานปรีดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองนำโดยนายอนุสรณ์อนุโนคณะสังคมวิทยาและมนุษยศาสตร์วิทยามท.และนายธำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์พร้อมอาจารย์และนักศึกษาประมาณ 50 คนเดินเท้ามายังทำเนียบรัฐบาลโดยใช้เส้นทางถนนราชดำเนินผ่านหน้าอนุสรณ์สถาน 14 ตุลาข้ามถนนบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสู่หน้าโรงเรียนสตรีวิทยาและเดินต่อไปกระทั่งถึงทำเนียบรัฐบาลเวลา 9:30 น.เพื่อยื่นแถลงการเรื่องหยุดสลายการชุมนุมและขจัดผู้เห็นต่างสร้างทางออกให้ประเทศไทยนายอนุสรณ์อ่านแถลงการว่าการชุมนุมของนักเรียนนิสิตนักศึกษารวมถึงประชาชนตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาได้เสนอแนวทางแก้ไขปัญหาบนฐานของข้อเท็จจริงหลักการและเหตุผลโดยมีผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนเป็นตัวตั้งอีกทั้งยังเป็นไปอย่างสงบและปราศจากอาวุธแต่รัฐบาลไม่รับข้อเสนอและยังขัดขวางทั้งการตั้งข้อหาและจับกุมคุมขังแกนนำและผู้เข้าร่วมโดยเฉพาะการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงและการใช้กำลังเข้าสลายการชุมนุมในคืนวันที่ 16 ตุลาคมส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บและสถานการณ์บานปลายไม่มีแนวโน้มจะคลี่คลายลงแต่อย่างใดคณส.พร้อมกับนักวิชาการรวมถึงประชาชนที่มีรายชื่อแนบท้ายจำนวน 1,118 รายชื่อจึงขอเสนอจุดยืนและเรียกร้องต่อรัฐบาลดังนี้ 1. ขอประณามการใช้กำลังเข้าสลายการชุมนุมบริเวณแยกปทุมวันในคืนวันที่ 16 ตุลาคมเพราะเป็นการจัดการกับการชุมนุมที่ไม่เป็นไปตามหลักการและขั้นตอนที่เป็นสากลและใช้กำลังที่ไม่ได้สัดส่วนหรือเกินกว่าเหตุเพราะกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ได้มีอาวุธไม่ได้มีพฤติการรุนแรงและจำนวนมากเป็นเยาวชนรัฐบาลจะต้องยุติการสลายชุมนุมและรับผิดชอบต่อความผิดเหล่านี้ 2. รัฐบาลต้องยุติการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือขจัดผู้เห็นต่างต้องยกเลิกการตั้งข้อหาและต้องปล่อยตัวผู้ชุมนุมทุกคนอย่างไม่มีเงื่อนไขต้องยกเลิกการใช้กฎหมายเช่นพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เอาผิดผู้แสดงความคิดเห็นต่างหรือวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลรวมถึงต้องยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงและการบังคับใช้กฎหมายที่ลิดรอนสิทธิเสรีภาพประชาชนอย่างไม่สมควรแก่เหตุ 3. รัฐบาลต้องรับข้อเสนอของกลุ่มผู้ชุมนุมไปพิจารณาอย่างจริงจังทั้งการให้นายกลาออกการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะการปฏิรูปสถาบันให้สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยโดยตั้งคณะกรรมการศึกษาและให้ข้อเสนอแนะที่มาจากตัวแทนฝ่ายต่างๆในภาควิชาการประชาชนและนักเรียนนิสิตนักศึกษาเพราะปราศจากการเขียนกติกาสูงสุดที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมกันตั้งแต่ต้นจากนั้นนายอนุสรณ์ให้สัมภาษณ์ว่า การยื่นแถลงการวันนี้เป็นเพียงมาตรการเบื้องต้นเราไม่ใช่กลุ่มที่นิยมใช้ความรุนแรงคงไม่ไปปิดกั้นไม่ให้ดำเนินการอะไรแต่จะใช้การเคลื่อนไหวด้วยการไม่กระทำเช่นนัดหยุดสอนซึ่งคนส.มีอยู่ทุกมหาวิทยาลัยทั่วประเทศถ้าเห็นว่าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายนายกยังไม่ตอบสนองข้อเรียกร้องแต่โดยดีเราจะประสานความร่วมมือในกลุ่มนักวิชาการงดการเรียนการสอนหรือหยุดชั้นเรียนขณะนี้ยังไม่เริ่มแต่รอดูสถานการณ์ว่ารัฐบาลจะตอบสนองข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมและข้อเรียกร้องของนักวิชาการอย่างไรถ้าคำตอบไม่น่าพึงพอใจเราจะคิดถึงมาตรการต่อๆไปนายอนุสรณ์กล่าวว่าปกติเราตั้งโต๊ะออกแถลงการแต่เกรงว่าอาจไปไม่ถึงคนที่อยู่ในอำนาจและเวลานี้นักเรียนมาเรียนรู้โลกข้างนอกมากกว่าในชั้นเรียนที่ไม่ได้ตอบโจทย์หรือบิดเบือนไม่ตรงกับข้อเท็จจริงและไม่ได้ช่วยให้ทางออกกับสังคมดังนั้นเราจะอำนวยความสะดวกให้นักศึกษาได้เรียนรู้มากขึ้นทั้งนี้เราจะรอดูท่าทีรัฐบาล1สัปดาห์อย่างน้อยต้องให้รัฐบาลยุติการสลายการชุมนุมและแกนนำต้องได้รับการประกันตัวยุติการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือขจัดผู้เห็นต่างและยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในกรุงเทพขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ